น้องน้ำพึ่งน้องบอกน้องพึ่งเลยครับ
อยาก
ตัวอะไรวะเนี่ย
สงสัยเขาจะขำมึงว่าเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณสาธุชนทั้งหลาย
ครับผม
ที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาในพระพุทธศาสนา วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
ใช่ครับผม
บ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย
ครับโอ้โหรับรางวัล
จ๋าจ้า
โอ้โหขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ อ่านรับรางวัลด้วยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้มัคคทายกรับรางวัลก่อนนะครับ
ได้
นี่ท่านกำนัน ผมบอกเลยนะครับ
แม่
วันนี้ไม่ผิดหวังกับงานประจำปีแน่นอนครับ
ไม่ผิดหวังด้วย
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ผมบอกให้เลยครับปีนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับท่านกำนัน
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับลิเกดนตรีมาครบครับปีนี้
ครับครับ โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยิ่งใหญ่แน่นะ
ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนครับ
โอ้โหครับขอบคุณครับ
นี่มึงเป็นตลกหรือพระเอกเนี่ยฮะ โอ้โหรับไม่หยุดเลย
ใครบอกจะพาผาต่อยคืนด้วยเฮ้ย
ฮะ หาจะหาต่อยคือโจรสมัง
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
ครับผม
บ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย
ใช่แล้วครับ
บ้านกับวัดผัดกันช่วยก็อวยชัย
ใช่ครับ
ถ้าขัดกันคงอะไรทั้งสองทาง งานนี้จะไม่เป็นงานถ้าขาดเสี่ยวใหญ่ใจสปอร์ตของเรา นำกองพระป่ามาถ่ายชีวิตโค
โคกระบือครับ
โยตี้นี่เฮีย ขยันถ่ายซะด้วยนะครับผม
ไม่เอาที่เพื่อน
งานนี้ก็เป็นงานวัดเราก็จัดอย่างปกติที่เราผ่านมา
ใช่ครับผม
เรามีลำวงย้อนยุค
ไปนี่มีระวงย้อนยุค
ใช่ฮะลำวงย้อนยุค
ออสโฟเอส
เฮ้ยไม่ใช่ฮะ
อ้าว
เสียใจด้วยออสโฟเอสมาไม่ได้ซะแล้ว
ทำไมอะครับ
ก็เมื่อปีที่แล้วออสโฟเอสมาแดนเซอร์กำลังเต้นๆกันอยู่เลย
ใช่ครับ
ไม่รู้ไอ้เด็กที่ไหนเนี่ยมุดไปใต้เวทีเอาไม้แหย่แดนเซอร์
อ้าว
เอาก็ท้องไปแล้วคนหนึ่ง
ทำไมอะ
ออสโฟเอสก็โชคดี
บ๊ายบายครับ
ออสโฟเอสก็เลยบอกมาไม่ได้งานนี้แต่ไม่ต้องกลัวหาไว้แล้ว
ครับผม วงอะไรครับ
เผื่อคอมโบก็เดเทค
อีกเที่ยว
เผื่อคอมโบก็เดเทค
ให้คุณ ไปตามมันมาเลยดีกว่า
เอาไม่ต้องตามแล้วผมเองนักร้องนำฮะ
นี่คุณเองเหรอ
ครับผมนักร้องนำเอง
โอ้โห งั้นร้องเลย
เอาคุณอยากฟังเพลงของใครฮะ
ดาวบ้านดอนครับ
ดาวบ้านดอน
ครับผม
คุณอยากฟังงั้นจัดไปครับผม
ครับผม
จริงจริง
โอ้
รักผู้หญิงก็ยิงเลยนะ
เพราะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ไม่จน เรามันก็น่าเดิน มันก็น่าเดิน มันก็น่าเดิน เราว่าคน
เฮ้ย นี่โอ้โหเพลงอะไรของมึงในโจรทั้งเพลงเลย
เอาอย่างนี้เปลี่ยนเพลงเลยดีกว่า
เปลี่ยนอีกแล้ว
คุณอยากฟังเพลงของใครครับ
เอาแบบเสียงสูงๆเลย
เสียงสูง
สอนเพชรสอนสุพรรณ
สอนเพชรสอนสุพรรณ
ครับผม
ไอ้ห่าเอ้ยเสียงช่วงนี้แหบแห้งด้วยจะร้องยากซะหน่อยนะ
ข้อหามาแล้วต้องร้องได้สิครับ
ถ้าคุณอยากฟังผมร้องได้ผมมีลูกอมอยู่ไม่ต้องห่วงถ้าอมแล้วร้องเสียงเหมือนสอนเพชรมาก
คุณบ้าไปเปล่า
อันนี้เรื่องจริงนะครับเนี่ย
อมลูกอมแล้วจะร้องเหมือนสอนเพชร
เอาใช่ฮะถ้าอมแล้วร้องเหมือนมากเลย
ผมไม่เชื่อหรอก
อันนี้ได้มาจากอาจารย์สอนเพชรโอ้หลายๆคนก็อาจจะไม่เชื่อเนาะอันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูเลยถ้าอมแล้วร้องได้นะฮะ
คุณมาหลอกลวงคนหรือเปล่า
จริงๆเรื่องจริงไม่ใช่ผมคนเดียวใครก็ร้องได้ถ้าอมอ่ะ
กำนันเชื่อเปล่าครับอมลูกอมแล้วจะร้องเหมือนสอนเพชร
เอาคุณเชื่อป่ะ
ผมไม่เชื่อครับ
เอาแต่คุณไม่เชื่องั้นเดี๋ยวลองเลย
ผมไม่เชื่อหรอกครับ
มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขา มีงานแต่ง เป็นไง เป็นไงครับคุณเชื่อหรือยัง
ไม่เชื่อครับ
เอานี่เรื่องจริงนะใครอมก็ร้องได้
ผมไม่เชื่อหรอกครับ
เอานี่ไม่เชื่อเดี๋ยวลองให้ดูเลย
เฮ้ยไปหลอกเด็กนี่หลอกเด็กไปเลย
ไอ้เพชร ลองให้ดูหน่อยดิเออมา อันนี้จริงๆนะครับถ้าอมแล้วอมลูกอมนี้จะร้องเสียงเหมือนสอนเพชรมากอันนี้ผมได้มาจากอาจารย์สอนเพชรนะครับผม
ผมไม่เชื่อคนนะครับพี่
อ้าวคุณก็ไม่เชื่อฮะ
ไม่เชื่อครับ
เอาทำไมงั้นลองเลย มองหน้าต่าง ข้างบ้านโอ้โหครับผมเป็นไงฮะเป็นไงคุณเชื่อหรือยังครับผม
ผมไม่เชื่อครับ
โอ้โหขนาดนี้คุณยังไม่เชื่ออีกแล้ว
ไม่เชื่อ
จริงๆนะเนี่ย
ผมไม่เชื่อคุณหรอก
โอ้โหคุณเชื่อหรือยังฮะ
ไม่เชื่อครับคุณไปหลอกคนอื่นเถอะผมไม่เชื่อหรอก
เอาถ้าคุณไม่เชื่องั้นคุณลองเลย
มองหน้าต่างข้างบ้าน
เป็นไงครับผมโอ้โหสุดยอดครับเป็นไงคุณเชื่อหรือยัง
ไม่เชื่อครับ
โอ้โหขนาดนี้คุณยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ผมไม่เชื่อใครง่ายๆหรอกครับ
เอาแต่ไม่เชื่องั้นคุณลองเลย
โอ้โหเยอะเลยขอโทษกู
อันนี้เรื่องจริงนะฮะถ้าอมแล้วจะร้องเหมือนมาก ผมเดินฟังเลยฮะ
งงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวครับ
เอาทำไมฮะ
ร้องไม่ได้ฮะ
ทำไมครับผม
กูคืนสอนเพชรไปหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
วันนี้คุณภูมิใจมากนะบอกเลยนะ อะไรนะครับแม่
อะไรเดี๋ยววะ เฮ้ย
แม่อ๋ออยากฟังเพลงสอนเพชรสอนเพชร เพลงอะไรนะ เสียน้ำตาที่คาเฟ่เฮ้ยใครร้องเสียน้ำตาที่คาเฟ่ได้อะ
ไม่ได้ครับ
ได้พี่เพลงได้ไหม
ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้หรอก
อะไรนะครับแม่ อ๋อถ้าใครร้องได้จะให้คนละ200
ผมร้องได้ครับผมร้องได้
เราร้องได้งั้นต่อคิวเลย ถ้าร้องได้งั้นคุณร้องเลยครับผม
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสอง คน
สุดยอด
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหา
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องงาน
ส่วนฉันได้
อะไร มันต่ำไป
มันต่ำไปอีกเหรอเอางั้นเฮ้ยเพิ่มไปอีก2 ที
เรา รักกัน
มันต้องเสียงนี้
อยู่ ด้วยกันสองคน เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องงาน
ส่วนฉันได้งานเฮ้ย
อะไร
อะไรวะ
มันต่ำไปเนี่ย
มันต่ำไปอีกเหรอเฮ้ยขออีก2
เอาไปบอกนู่น
ที
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคนเพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องงาน
ส่วนฉันได้งานเฮ้ยอะไร
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาผิดพลาดเนี่ย
ไม่เอากูเนี่ย
โอ้ยเฮีย ดึงยากซะเหลือเกินเลยนะ จริงๆเลยแม่คุณเอ๋ย เอาอย่างนี้นะครับฟังเป็นจริงๆจังๆกันเลย
ครับผม
ฟังกับผลงานเพลงทุยเพื่อนรักครับผม
เชิญครับ
ทุยเอ้ยทุยดูเจ้าเงา
เอาพวกเรา สนุกกันให้เต็มที่เลย
วันทั้งวันดูเจ้าไป ฟางและยาข้าเตรียมให้ไว้
ถ้าเองอยากจะทำบุญสัก 200 เนี่ย
ไม่สนใจจะแตะต้องเลย
200 300
ทุยเอ้ยทุยดูเหมือนข้านี้
ทำกับข้าวก็ได้
ปีสองปีข้าเจ้าอย่าเธอ ลวงนี้นาไม่ยอมเปิดเผยเขาลืมเลยไม่กลับบ้านนา ไปขอไปเรียกเป็นทั้งเสริมสวย ไปขอแฟนรวยอยู่ในเมืองฟ้า
สนุกกันให้เต็มที่เลยนะเดี๋ยวจะได้เวลาไปวัดแล้ว
เที่ยวจนตัวลำตา ป่า ลืมบ้านนาหมดแล้วหรือ รวย นาเอ้ยนาบอกคอยแต่คน จังเราทุกคนก็คอยคู่ ด้วยเที่ยวเมืองหลวง ไปตามน้องรวงให้กลับบ้าน
เฮ้ยไอ้เสือพวกเว้ย
เอาแล้วครับเดี๋ยวก่อน
เขาเรียกใคร
กูไม่รู้ไม่ต้องเอาเลย
เฮ้ย ใครเรียกผม จับตัวมัน
เอาเฮ้ย บอกเลยมึงไปอย่างนี้มึงไม่ต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปรับรางวัลด้วยไป
ฮะ
ไปก่อนไปรับรางวัลแล้ว ช่วยด้วย
ทำเลย
ไอ้โจรกระจอก
ของรางวัลครับ
เดี๋ยวเจอกับเพื่อนกูไปหน่อยเรียกมึงจะรู้เฮ้ยเพื่อนกูนักเลงนะเว้ย ยอม
โอ้
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย แต่อย่างนี้มึงไม่ต้องเลย
ไหวเหรอ
พอดูแล้วหุ่นมึงจะเสียเปรียบมันถ้าอย่างนี้เดี๋ยวมันต้องเจอกู
เฮ้ยไหวเหรอเพื่อน
เรื่องจริง
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใคร ปล่อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ก่อน
ช่วยด้วย
เอ็งสองคนเป็นใครวะเนี่ยแล้ว มึงฉุดผู้หญิงคนนั้นมาได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยน้องอย่ายุ่งดีกว่า เนี่ยเมียพี่
อ้าว นี่ผัวแล้วนะ
ไม่ใช่ ยังไม่มี
เฮ้ย
เงียบไปเลย
ไม่ใช่แล้ว มึงโกหกถ้าตามใจที่กูยืนอยู่ตรงนี้มึงสองคน จะฉุดผู้หญิงคนนั้นไปข้ามศพกูไปก่อน
อ๋อ มาขวางหน้าไว้มึงพระเอกเหรอวะ
ไม่รู้
เฮ้ยสั่งสอนมัน
มาเลย
อ้าวเฮ้ย
ไอ้นี่น้อง
ยืนรออยู่นี่
เข้ามาเลย
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
แหม มีล้อบอกเอาเลยด้วย
ตายแล้วตกใจหมดเลย